สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำที่ดินแปลงสวยนะคะ ทุกท่านเป็นที่ดินเหมาะสำหรับการปลูกบ้านนะคะ พร้อมกับสวนผสมค่ะภายในแปลงนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับปลูกบ้านทำสวนทำรีสอร์ททำบ้านพักโฮมสเตย์ค่ะ มีถนนรอบรอบด้านเลยนะคะ ผลผลิตเต็มสวนค่ะทุกท่าน รั้วรอบนะคะ แนวเขตชัดเจนค่ะ ติดอยู่ในชุมชนนะคะ ที่สำคัญพื้นที่กว้างราคาไม่แพงด้วยค่ะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ใกล้ถนนสุขุมวิท 1.5 กิโลเมตร อยู่ใกล้ทะเล 6 กิโลเมตร มีสวนทุเรียนนะคะ 18 ต้นค่ะ มีมังคุด 20 ต้น เงาะ 2 ต้น ดกมากค่ะทุกท่าน มีบ่อน้ำใหญ่ๆนะคะ ระบบน้ำไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ สวนเล็กๆนะคะ นานๆทีจะมานะคะ ในราคาย่อมเยาค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้ชุมชน อยู่ใกล้สุขุมวิท ใกล้ทะเล ใกล้แหล่งความเจริญนะคะ มีผลไม้นานาชนิดด้วยค่ะ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ ทุกท่าน นานๆที่จะหลุดมานะคะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ ทุกท่าน เหมาะมากเลยค่ะ ปลูกบ้านสักหลังนะคะ วิวดีบรรยากาศดีค่ะ บนพื้นที่ 1 ไร่ 349 ตารางวา ราคายกแปลง 2,390,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลกองดิน อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อชมแปลงหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ